ลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่อาสมบารมีพ่อแก่ สำนักอาจารย์คมไตรเวทคนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ เป็นหุ่นจำลอง พระประธานที่อาจารย์คมไตรเวท จะไปประกอบพิธีเททองหล่อ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อเป็นพระประธานประจำอุโบสถ วัดเทพทรงธรรมอำเภอเมือง ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ งานจะจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ถึง 1 มกราคม 2569 นะครับ 2 วันนะครับ บุญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ นี่เป็นความตั้งใจของอาจารย์คม ที่จะสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับ